หากิน อ่ะ อ่ะฮึ โอ้ยย่อยย่อย โอ้ยย่อยย่อยย่อยมากเลย
สวัสดีครับดิ
ย่อย สวัสดีครับกันอ๋อไม่สนใจย่อยย่อย <laughs> ย่อย กินหญ้าทุกวันเลย ใครบอกหมาไม่สบายจะกินหญ้า เอ้ยโอ้โหยกขาไหวด้วยอ่ะ <laughs> ยกขาไหวด้วย เฮ้ย ย่อย ย่อยย่อย อ่ะ เต็มที่ อ่ะโอ้โหรดน้ำต้นไม้ให้แม่เหรอฮะอ้วน โอ้ยเดินตูดจะเดินไม่ไหวแล้วอ้วนเอ้ย